ปาบอเนเลือกรูงเห็ดปลวกธรรมชาติไปเก็บมาจากปลาดงดิห้วยระวี process กึนโจบาดหลอๆกุ่มๆนี่สวยๆงามๆโอ่สนับอานุนี่จรีงปียุคสรูนานไห้ฮะบาดไผ่นี่อือจรีงอัดปียุคนะนี่อัดไผ่รุมหนองไสบางเคียงนี่บาดอือจรีงนี่อัดนะจอกที่กิสเบียร์ถึงไผ่รถสาวอือผิดเลือดนะ ผมเองที่แบดแล้วลูดเดี๋ยวบอนโอเองเบนสวยๆงามๆเห็ดปลวกเกิดขึ้นตามธรรมชาติแค่ไงาเวียนเนาะ <ừ, S 2> เวีย ừ, ดอกมุนเบนดดอกเบนตุ้ยเป็นน้องมอนมุนเบนเออเวียเป็ดสองหุ่นชามเต๋อเวียกันยานี่ยอันนี้ชามเต๋อนี่เบน មិនបិនបិនទួយវាយកងៃសិលងៃសិលពីម្សិលវាចាញ់ពីសិលចាញ់ពីម្សិលអេកគ្រាន់ហឹកចរនអេកដល់ងៃនុកងៃនេះនាងសេអេកគុកខំនេះរាយចូលទេមានរាយចូលអ៊ុំថាពឹងតៅគុកមុខញឹមរើមវាដោះរកខាងដើមធ្លក់នេះរកខាងព្រាវនេះញ៉ាំទេ กิ่งเดียวหันตัวกุนตรัยเพราะกิ่เฮลิงสูล่ะกุนตรัยนาะกุนตัยน้องบูวกิต่งเดียวกิต่งิดียกมาตุ้มน้องกิทาตรัยสลิดคอมตัดดอลน้ำเคยเมียนในกิทาตรงร้องบัวตัวหน้าตุ๊กโอ้ยนู่นเขาอยู่ที่สะนู่นจึ้งกิทา กินหน่อยหน้าขากินมื้อติดสักจูยอือกินติงໃສລောက်ມາบ้านມາບ້ານຈອນດາຕົງຫນາຍບ້ານມາທາງ4ຄແຄມປິ້ງມາທາງ4ນະບ່ອນຕ້ອງ4ບາອາ4ເອົຫນູທາງນ້ອງຄືນະຢູ່ເນາະຄແຄມປິ້ງອຸຍກັນຫຼາເອີ້ຄື មួយបានទៅគួរឲ្យបាក់អួយរំកសីតានឹងខ្ញុំមានអីណាទៀតខ្ញុំបាននឹងណអូណនឹងពីមនឹងនឹងថ្មីអូនពីមហ่าពីមស្រះនឹងដុសនឹងសះថ្មីអឺស្រះកណាលវាដុសកណាលវា อีปุ่ต้นนงเป็นแตแค่ปุ่นนตมงินเล็กเตมบ้านอันดัมันแล้วลุยทางเล็กลุยออกกรมเดิมทมทมตรมดอกเห็ดครับนีสดเห็ดตะมุเห็ดเห็ดเห็ดตะมุเห็ดไข่เห็ดตะไร่ ยูมอตังเดยนึ่งครับสวยๆงามๆคุณได้อยากกินมาเด้อริมคลองบอกขายดอกหาอยู่หากินครับหนึ่งไว้แช่ตู้เย็นไว้กินได้นานๆช่องฟิต้เัยกนลร sạch chân nó hầm Anh nó đi Đây, anh bèn sạch Nói Cái cái để ở đây Nó ít lọn Nói Nói xoay xoay, Nói Nói โปรติดตามชมตอนต่อไปไตรอีกอย่างนะบานไตรไตรอุ้มเองถ้าบานมากระโล๊ะไอ้ดืนปุงตะตกเสียงรุ่ยอุจอนัยมามันซัดดิจ้ะดืนเป็นไดวิ่งมอง